แล้วเราจะทำอะไรกินกันคะเพื่อนๆทำอะไรกินดี มีกล้วยหนึ่งหวีไม่ดี <laughs> นี่ก็อยากรู้กับเขา <laughs> พอดีตัดมาถึงบ้านแล้วดูอยากรู้ อยากรู้อ่ะหนูกินได้เหรอ แต่ตัวนี้เขากินกล้วยอยู่ค่ะ กาแฟนะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ย มีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆเอใจเย็นๆนั่งลง โตโต้จะกินกล้วยค่ะ โตนั่งลงดีๆลูก โตนั่งลงก่อน โตนั่งลงก่อนครับ โตนั่งลง โตนั่งลงครับ โตโต้ก็กินไม่เอา โตโต้ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ แต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวอันนี้ สุกก่อนเขากินก่อนช่างเขา ส่วนที่เหลือเราก็กินเนาะ แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆอ่ะ อันนี้ไม่ปอกให้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนั่งลง นั่งลง โอเค สวัสดีจ้า นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าเครือของเมื่อวาน ที่ไป แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆ ตัดมาจากสวนนะคะ สุกคาเครือ สุกคาต้นเลยจ้า แล้วมีหนูมีนกเขามาแบ่งขอแบ่ง โตโต้ก็กินไม่เอาโตโต้ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ แต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวอันนี้ แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆนะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ย มีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ก็แบ่งๆกันกิน ไม่ว่าสัตว์หรือคน เหลือเราก็กินแล้วกัน ก็แบ่งๆกันกิน ไม่ว่าสัตว์หรือคน เหลือเราก็กินแล้วกันอ๋อ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน นะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ย มีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ค่ะ โตครับ โตกินได้ทุกอย่างเลยครับ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าเครือของเมื่อวาน ที่ไป แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆโตโต้ก็กินไม่เอาโตโต้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับแต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวนี้ <laughs> โตครับโตกินได้ทุกอย่างเลยครับตัดมาจากสวนนะคะสุกคาเครือ สุกคาต้นเลยจ้า แล้วมีหนูมีนกเขามาแบ่งขอแบ่งเนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน นะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ยมีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบ่งปันกันมีน้ำใจต่อกัน ไม่ว่าคนหรือ หรือเพื่อนๆมาแบ่งก็ได้ค่ะ หวีดีๆก็ยังมีอยู่ไปกิน แต่เหลือเหลือได้เท่านี้เราจะทำอะไรกินดีคะ เนาะ ไปกิน แต่เหลือเหลือได้เท่านี้เราจะทำอะไรกินดีคะ เนาะ ตัดมาจากสวนนะคะสุกคาเครือ สุกคาต้นเลยจ้า แล้วมีหนูมีนกเขามาแบ่งขอแบ่ง โตโต้ก็กินไม่เอาโตโต้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับแต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวนี้แบ่งปันกันมีน้ำใจต่อกัน ไม่ว่าคนหรือ แล้วเราจะทำอะไรกินกันคะเพื่อนๆทำอะไรกินดี มีกล้วยหนึ่งหวีอันนี้ไม่ปอกให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งลงนั่งลงโอเค โตกินกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ อ้าวกินสิลูก กินจะกินแต่ค่อยๆกิน <laughs> โตกินกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ อ้าวกินสิลูก กินจะกินแต่ค่อยๆกิน <laughs> โตโต้ก็กินไม่เอาโตโต้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับแต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวนี้ขอมือขอมือก่อนขอมือขอมือก่อนขอมือครับขอมือก่อนไม่เอาขอมือครับโอเคอีกข้างหนึ่งขอมือ ครับอ่ะอ๋อ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน นะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ยมีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งกล้วยไปกินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า นี่ค่ะกล้วยน้ำว้าเครือของเมื่อวาน ที่ไป เข้ามาชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งกล้วยไปกินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราจะทำอะไรกินดีคะ สุกมากนะคะมันงอมแล้ว ทำอะไรกินดีเพื่อนๆ ก็แบ่งๆกันกินไม่ว่าสัตว์หรือคน เหลือเราก็กินแล้วกัน หรือเพื่อนๆมาแบ่งก็ได้ค่ะ หวีดีๆก็ยังมีอยู่เนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน หรือเพื่อนๆมาแบ่งก็ได้ค่ะ หวีดีๆก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็มีไก่เนี่ยมีโตโต้โตโต้จะกินกล้วยแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ตัดมาจากสวนนะคะสุกคาเครือ สุกคาต้นเลยจ้า แล้วมีหนูมีนกเขามาแบ่งขอแบ่งสุกก่อนเขากินก่อนช่างเขาส่วนที่เหลือเราก็กินเนาะอ่ะอันนี้แม่ปอกให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งลงนั่งลงโอเคเนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน เนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน กล้วยเครือนี้ ไม่ดีเดี๋ยวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไก่จ้ะ ปิให้ไก่ ไอ้ที่ดีๆเราก็ไว้กินเองเนาะสุกก่อนเขากินก่อนช่างเขาส่วนที่เหลือเราก็กินเนาะเนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน เนาะ อืมแบ่งปันกันไป อ่าเดี๋ยวปิให้ให้ไก่ก่อน โตโต้ก็กินไม่เอาโตโต้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับแต่โตโต้จะกินกล้วยค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะกินกล้วยให้ดูนะจ๊ะ ตัวนี้เข้ามาชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งกล้วยไปกินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะเข้ามาชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งกล้วยไปกินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะเข้ามาชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งกล้วยไปกินก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โตครับโตกินได้ทุกอย่างเลยครับ ตัดมาจากสวนนะคะ สุกคาเครือ สุกคาต้นเลยจ้า แล้วมีหนูมีนกเขามาแบ่งขอแบ่งไปกิน แต่เหลือเหลือได้เท่านี้เราจะทำอะไรกินดีคะ เนาะ เอ้ยมีกล้วยหนึ่งเครือเอ้ยหนึ่งเครือค่ะ ทำอะไรกินดี ส่วนดีเราก็กิน อ่าอ่าส่วนไปกิน